ครับวันนี้ผมจะมาอัปเดตนะครับต้นนี้นะครับจะเป็นน้ำดอกไม้ สีทองนะครับที่ผมเคยไลฟ์ทำคลิป การตัด นะครับตัด กิ่งที่เป็นช่อนะครับที่จะติดดอกเนื่องจาก คลิปนั้นที่ผมไลฟ์คือต้นเขาเล็กเกินไปนะครับผมก็จะไม่เอาช่อเอาดอกเขาไว้ นะครับผมจะให้ต้นโตตรงนี้ผมต้องการให้ต้นเขาใหญ่นะครับเพราะผมเคยมีประสบการณ์จากครั้งที่แล้วมาแล้วที่เอาต้น พอปลูกได้ประมาณไม่ถึงหนึ่งปีแล้วเขาติดช่อติดดอกแล้วเอาผลเขาไว้นะครับปล่อยให้เขาติดช่อติดดอกได้ผลเนี่ยต้นเขาจะโตช้าไม่ค่อยใหญ่ แต่ต้นนี้ผมต้องการให้เขาใหญ่นะครับผมก็เลยตัด ตรงนี้จะเป็นช่อดอกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่อดอกนะครับคลิปคลิปถ้าท่านถ้าผู้ที่ติดตามที่เคยดูจะจำได้ว่าผมเคยไลฟ์คลิปไปแล้วนะครับที่ผมตอนที่ผมตัดนะครับณวันนี้จากจะตัดแล้วหลังจากตัดแล้วผมใช้ปูนทาเป็นปูนแดงกินกับหมากธรรมดานี่แหละครับ ทาป้องกันเชื้อราแค่นั้นเองแล้ววันนี้เราก็มาดูมาอัปเดตเห็นไหมครับ เนี่ยครับเขาจะแตก นะครับเห็นไหม ทีนี้เราจะได้เป็นพุ่มแล้วนะครับจะได้หลาย หลายกิ่งขึ้นมาเลยนะครับดูครับนี่ ชัดๆนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ กำลังที่ขาวๆตินนมตุ่มเนี่ยนะครับเนี่ย ก็กำลังจะเป็นกิ่งขึ้นมาอีกนะครับ เห็นไหมครับเราจะได้ต้นที่ใหญ่นะครับเร็วเพราะว่าเขาไม่ติดผลแล้วนะ คือผมจะเอาตัดเนี่ยเป็นบางต้นนะครับต้นที่เตี้ยที่เล็กแล้วเราต้องการให้ตรงเนี้ยพื้นที่ตรงเนี้ยที่ปลูกเนี่ยเราต้องการให้ต้นที่เขาใหญ่ ให้เขาใหญ่เร็วให้เขาโตเร็วเราก็ควรตัดช่อตัดดอกเขาออกนะครับเราไม่ต้องปล่อยให้เขาติดผลนั่นเองแล้วต้นเขาเนี่ยนะครับจะแข็งแรงนะครับเนี่ยเห็นไหมครับแล้วเขาก็จะเอามาเลี้ยง นะครับใบ เลี้ยงกิ่งก้านที่จะแทงขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นนะครับเทคนิคนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับเห็นไหมครับดูกิ่งนี้สินะครับดูอันนี้คือเป็น ก้านใหญ่เห็นไหมครับดูครับเนี่ยครับเป็นพุ่มเต็มแล้วก็ตรงนี้แตกเห็นไหมครับเยอะมากนะครับของผมจะใช้เป็นแกบนะครับดูด้านล่างด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับนี่ แตกเต็มเลยนะครับเห็นไหม ของผมเนี่ยจะใช้เป็นแกบนะครับเอามาโรยคลุมหน้าดินไว้อีกครั้งหนึ่งนะเพราะว่าช่วงนี้แดดมันร้อนนะครับแล้วเรารดน้ำเนี่ยมันความชุ่มชื้นมันจะอยู่นานและแกบเนี่ยเดี๋ยวเขาจะย่อยสลายนะครับ ย่อยสลายตัวเขาก็จะเป็นปุ๋ยพวกปุ๋ยหมักนะครับก็จะดีเลยนะครับดินตรงนี้มันเป็นค่อนข้างแข็งนะครับที่ผมปลูกเนี่ยค่อนข้างแข็งมีหินด้วยผมก็เฉาะพรวนนะครับเฉาะพรวนให้ร่วนก่อนแล้วผมก็เอาแกบผสมนะครับแล้วก็ใส่มูลควายนะครับเพื่อเพิ่มแร่ธาตุนะครับแล้วก็เพิ่มความร่วน แล้วก็ปลูกนะครับ แล้วผมก็จะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงฮอร์โมนนมสดเนี่ยราดรดเดือนละครั้งเป็นอย่างน้อยนะ เอามาราดรดตามโคนดินเนี่ยเพื่อเพื่อให้ดินเนี่ยเขานิ่มนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับเขาจะช่วยในเรื่องทำให้ดินโป่งได้ด้วยนะครับนะ ก็วันนี้นะครับก็เอามาไลฟ์แบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ได้ผลดีนะครับเห็นไหม แตกยอดแตกช่อดีมากนะครับ ทุกกิ่งทุกก้านนะครับเดี๋ยวต่อไปตรงนี้ก็จะได้ต้นใหญ่เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งจากการเปลี่ยนแปลงนะครับว่า เวลาเขาใหญ่นะครับแตก เนี่ยพวกยอดพวกช่อพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยเป็นพุ่มใหญ่แล้ว เป็นยังไงนะครับ ก็ถือว่าเร็วมากนะครับ อันนี้ยังไม่ถึงปีนะ ประมาณสักแปดเดือนได้นะครับ ปลูกมานะ พอเขาติดช่อติดช่อติดดอกตัดทิ้งครับ ให้ต้นใหญ่นะครับ เดี๋ยวดูตรงนี้ว่าจะใหญ่แค่ไหนเดี๋ยวอัปเดตให้ชมนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับ สมัครสมาชิกช่องได้ ขอบคุณทุกท่านสมาชิกทุกท่านที่สนับสนุนนะครับ สวัสดีครับ